สวัสดีครับโกดังอัปเดตสเตชันเราจะมารีวิวกระสอบเชิ๊ตเด็กนะครับ อันนี้เป็นงาน Japan รหัสเป็น KAK กระสอบ100กิโลกรัมเดี๋ยวลองรับชมดูนะครับ อ้าวมีเอี้ยมมาด้วยนะ เรื่องแบรนด์ก็ท่านก็ต้องลองไปคัดดูนะครับมาหลากหลายนะครับเรื่องแบรนด์เด็ก ก็ลายเป็นเชิ้ตลายสก๊อตก็ได้จำนวนอยู่นะฮะแล้วก็เป็นเชิ้ตงานโปโลนะ ไปไวนิดหนึ่งลูก100 โลจำนวนชิ้นมันเยอะ ถ้าเป็นเชิ้ตลายสก๊อตเด็กนี่ส่วนใหญ่พวกหัวผ้านี่เขาคัดขายกันตัวหนึ่งก็มี100ขึ้นนะครับ ขายทำราคาได้นะฮะ มีแถมเสื้อยืดเด็กมาชิ้นนะฮะ ที่เจอเอี้ยมไปชิ้น ขนาดก็คละไซส์กันนะครับกระดุมมุกตัวนี้สวยนะอย่างนี้เท่เลยนะฮะ นี่ก็จะปนระหว่างเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตขึ้นมาหน่อยนะฮะ ตัวนี้ก็มีฮู้ดเท่ๆนะฮะ ตัวสีฟ้านี่ก็จะเป็นเดนิมนะฮะเดนิมบาง ก็จะปนกันมาทั้งเด็กหญิงเด็กชายนะครับ ใส่ได้หมด ตัวนี้ของอะไรชัยดู มีป้ายห้อยอันนี้งานตัดสต็อกนะฮะงานมือหนึ่งตัดสต็อกมา โปโลเห็นหลายตัวแล้ว นี่อะไร อ๋อแก๊ป หลายๆชิ้นก็เท่ๆนะครับสวยๆเท่ๆ ทีนี้ในแนวทางผ้ากระสอบมือสองนะครับเรื่องของการแพ็คมาเนี่ยเนื่องจากเมืองนอกเวลาแพ็คมาให้เรานะครับตามมาตรฐานเลยนะก็เขาจะแพ็คมาทั้งหัวผ้าคือพวกแบรนด์เนมแล้วก็บางตัวที่ดูออกใหม่ๆไอ้ตัวเลอะนี่แยกไว้นะเดี๋ยวจะคุยอีกที นะแล้วก็ สีที่มันดูสดๆผ้าดูใหม่ๆนะฮะงานสวยๆเป็นแบรนด์เนมอย่างนี้จะเป็นหัวผ้านะครับแล้วก็จะมีสวยกลางๆก็คือลงกลางๆลงมาแล้วก็หลังจากนั้นจะสวยน้อยกว่าเขาก็จะเป็นพวกหางผ้าก็จะปนมาอยู่ 2-3 ส่วนในทุกกระสอบนะฮะ อย่างเงี้ยฮะนี่แบรนด์เนมอย่างเงี้ยนะอย่างนี้ก็หัวผ้าละ แบรนด์เนมก็ได้เยอะอยู่เสร็จแล้ว3ส่วนที่ได้ไปนอกเหนือจากนั้นก็จะมา ได้ในเรื่องของอัตราของเสียบ้างนะฮะอัตราของเสียก็ควรจะคิดเผื่อกันไว้สัก 10-15% นะฮะ เสร็จแล้วเวลาเราเปิดกระสอบมาถ้ามันเสียน้อยกว่านั้นก็ถือว่าเราก็กำไรเพิ่มไปเนี่ยสีเขียวตัวนี้ก็หัวผ้าละสวยๆอย่างเงี้ยขายได้ชิ้นเป็นร้อย นะครับนี่ในอัตราของเสียมันก็จะมีหลากหลายกันอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าตัวเมื่อครู่เนี่ยสีขาวเนี่ย เลอะแบบนี้ถ้าซักได้ก็โอเคแต่ถ้าเลอะลึกซักไม่ออกก็ถือว่าเป็นของเสียทิ้งไปนะฮะ แล้วก็อาจจะมาในแง่ที่ว่า ผ้าชำรุดเช่นขาดเป็นรูบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นนะฮะก็มีคนมาอย่างตัวนี้เลอะถ้าซักไม่ออกนี่ก็เป็นของเสียไปแก๊ปด้วยมั้งเนี่ย นี่ในสัดส่วนอย่างนี้มันก็จะปรากฏขึ้นได้นะฮะทุกกระสอบทุกเกรดควรจะคิดเผื่อเป็นต้นทุนไว้นะฮะ นี่แนวทางก็จะออกมาอย่างที่ว่านะครับปนกัน ทั้งหัวผ้าสวยกลางๆหางผ้าและอาจจะมีของเสียบ้าง ก็ไปคัดขายเอานะครับ หลายๆชิ้นก็น่ารักนะครับ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆน่ารักนะฮะบางชิ้นก็เด็กโตนะตัวนั้นเท่ดีใช้มา เป็นงานแบบว่าดู เขาเรียกว่ามีอาร์ตหน่อยนะฮะอย่างนี้เป็นเดนิม ลายสก๊อตก็มากอยู่นะครับถ้าสังเกตหยิบมาก็ติดมือหลายชิ้นเลยนะฮะ งานสก๊อตนี่ค่อนข้างได้ราคาตัวนี้จะเป็นของเสียและผ้าขาดผ้าเลอะอย่างเงี้ย แนวทางนะ เลอะป่ะอ๋อเป็นสีผ้านึกว่าผ้าเลอะ กระดุมมุกอย่างนี้นะครับกระดุมมุกนี้ก็ได้ราคา ของอะไรนี้ ตัวนี้กระดุมมุกอย่างนี้นะฮะตัวนี้ก็หลักร้อยครับหัวผ้านะ ตัวที่เว็บถืออยู่ก็สวยไหนดูทำดีๆให้ดูข้างหลัง โอเค แบรนด์อะไร ฟู อ๋อ Uniqlo นะ นี่แก๊ปเด็กเป็นยีนนะฮะอันนี้เป็นเดนิม ตัวนี้ก็สวย กระดุมมุก เอ๊ะ back number ป่ะไม่ใช่ฮะ รัสเอา บางตัวก็อาจจะฟุกๆมาอยู่ในถุงมาเลยนะฮะอย่างนี้ สีขาวก็มีบ้างนะครับคนมาสีขาวสีอ่อนๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าขาวแล้วเลอะก็ไม่ต้องคิดเยอะฮะซักไม่ออกก็ทิ้งเลย ไหนชัยลองโกยมาชั้นหนึ่งดิ ลายสก๊อตเทียบเลยอันนี้ หยิบชิ้นนี้มาดูนี่ ยีน โอเคหยิบต่อเลย อย่างเงี้ยได้ราคานะฮะยีนแบบเนี้ยกระดุมมุกยีนอย่างนี้นะฮะตัวเป็นร้อย นิกกี้เหรอ อ๋อ Uniqlo กระดุมมุกนี้สวย งานดีอ่ะ อ๋อ เพราะมุกหินด้วยนะเนี่ย โอ้ตัวนี้แจ่มตัวนี้มุกเป็นหินแท้นะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้ ไว้หน่อยลูกมันเยอะจำนวนชิ้นมันเยอะ โกยชั้นหนึ่งไปละ ไหนยีนตัวนี้มาดูดิ สวยดิ โอเคโอ้หลังสวย มาโกยมาอีกชั้นหนึ่ง เดนิมก็ได้จำนวนชิ้นพอสมควรนะครับ เห็นไหมฮะเดนิมหลายๆชิ้นทำเงินได้เลยอย่างเงี้ยนะ กระดุมมุกมา เดี๋ยวได้ดูสองตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ดิจัดดูหน่อย เห็นกระดุมสวย เป็นมุกนะ ตัวนี้ดูข้างหลังหน่อย งานปักนะฮะงานปัก โอเค ก็นี่ไปกันประมาณครึ่งนะฮะ ดูแล้วหัวผ้าเยอะอยู่ครับถ้าใครได้รายการนี้ไปก็ลองไปคัดแยกดูนะครับ
มีกระดุมมุกปนมาด้วย
กระดุมมุก เห็นเยอะเลยกระดุมมุก
อ๋อเยอะเลยใช่ไหมคะ
มาอยู่มีจำนวนอยู่ บางตัวก็ได้มุกหินนะ ใช้ได้เลยเก๋าๆดี
เนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ
น่ารัก นี่ Converse มิกกี้
นี่ ก็มิกกี้เฮาส์มิกกี้เฮาส์กระดุมมุก
มิกกี้เฮาส์
ใช้ได้เลยใช้ไปหาเงินได้เยอะเลย
ไซส์ก็โอเคนะครับมีตั้งแต่เด็กน้อยแล้วก็เด็กกลางๆนะ ไม่เจอเด็กโตมาก เดนิมก็ได้มากชิ้นอยู่ เอากองหน้าต่ำลงใจ
Uniqlo ก็มีนะก็ค้ากันมาหมด
มี ข้ามมาหมดสารพัดแบรนด์ปนมาตัวนี้สวยแก๊ปถึงว่ามองไกลๆสวย ตัวนี้ก็ใช้ได้นะจัดดีๆดิตัวนี้ กระดุมสวย เวลาจัดผ้าจัดให้เห็นด้านหน้า
เอาลองชั้นหนึ่งเดี๋ยวชั้นสุดท้ายก็พอแล้วเนาะ
อ๋อนี่ก็มุกหินเนี่ยนี่ตัวนี้สวยนี่ ได้
ไม่เคย กับร้านกาแฟก็จะเป็น JD ก็มีแบงเลอร์ ที่เป็นแบรนด์
โกยไปชั้นใจ
ก็เลยเห็นพอดีเห็นพี่ก็รีวิวอยู่
โอเคไหนดึงขึ้นมาดู
พอแล้วชั้นสุดท้ายแล้ว
เอาละรวมๆไหนดูตัวใครถือ ปักหลังใช่ไหม มีปักด้วย
เท่
เท่ ก็หลากหลายอารมณ์นะครับถ้าดูแล้วนะฮะมีทั้งอารมณ์สกอตคาวบอยอารมณ์ไฟ
พอแล้วลูก
อารมณ์เดนิมนะฮะ วินเทจมาหลากเลยเรียกง่ายว่าจับแต่งเด็กพอแล้วลูก
พอแล้วไหมพอแล้ว
จับแต่งนี่ หล่อเท่เลยนะฮะงานนี้เด็กชายเด็กหญิงจัดไปก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ น่าลองเอาไปทำเงินดูนะครับ ยังไงท่านใดที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ที่หน้าเว็บนะครับ www.update-station.com เบอร์โทร ID Line ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอคำถามเพิ่มเติมสามารถไลน์มาสอบถามหรือ inbox สอบถามได้นะครับ ยังไงก็กด follow ที่หน้าเฟซไว้นะครับ เวลามีข้อมูลโปรโมชั่นก็จะไปเด้งที่เฟซท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ